สวัสดีครับร้านเพิ่มทรัพย์นะครับงานตัวนี้เป็นงานขยันคู่ สิบเอ็ด นะครับเต่าเต้นเต้นเสียงเพราะๆนะครับลูกดิ้นดิ้นเลยนะครับงานดีๆงานแม่นๆนะครับออกคู่ออก สิบเอ็ด ดีนะครับหน้างานตัวนี้นะครับเป็นลูกขนาด ห้า หุนนะครับเป็นงานลูกขาวนะครับขยันคู่ สิบเอ็ด ลองมาฟังเสียงของเขานะครับ นี่นะครับเสียงเต้นๆแบบนี้เลยนี่นะครับเปิดแรกออกเป๋าหกนะครับ ดูเปิดที่สองของเขานะครับ นี่นะครับเสียงเต้นเต้นเต้นกว่าลูกปกตินะครับ นะครับเปิดที่สองคู่สองนะครับสอง สอง สาม นี่นะครับเสียงเต้นๆเหมือนลูกวัดดวงเลยนะครับเปิดที่สามคู่สี่นะครับสี่ สี่ ห้า มาดูเปิดที่สี่ของเขานะครับห้า สี่เอียว เปิดที่ห้านะครับ คู่สี่นะครับสี่ สี่ หก เปิดที่หกนะครับเสียงเต้นๆแบบนี้เลย ห้า สี่ สอง สิบเอ็ดมาดูเปิดที่เจ็ดนะครับ เสียงเต้นๆนะครับ เปิดที่เจ็ดคู่เอียวนะครับ เปิดที่แปด ห้า ห้า สามคู่ห้า เปิดที่เก้า ห้า สี่ สอง สิบเอ็ดอีกแล้วนะครับ นี่นะครับเสียงเต้นๆแบบนี้เลยนะครับเปิดสุดท้ายหก สาม สอง สิบเอ็ดนะครับงานตอนนี้นะครับลูกจะลูกเป็นเต่าเต้นกว่าลูกที่ผ่านมานะครับตัวนี้จะเต้นเต้นไม่ล้มเดียวนะครับไม่ล้มสองล้มนะครับและดังตับนะครับผ่านหูเซียนแน่นอนนะครับหูเซียนนะครับเซียนลินเซียนฟังนะครับเดาลูกชุดนี้ยากนะครับออกคู่ออกสิบเอ็ดดีนะครับออกสิบเอ็ดหน้าลายหก สาม สอง ห้า สี่ สองมีนะครับออกบ่อยด้วยนะครับ ลูกเต้นดีนะครับเต้นดังเสียงใสๆแบบนี้เลยนะครับลองอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับเสียงใสๆนะครับคู่หก อีกเล็กน้อย นี่นะครับเสียงใสเลยสี่ ห้า หก นี่นะครับเสียงใสลูกกกแบบนี้เลยนะครับห้า ห้า หกนะครับงานตัวนี้นะครับเป็นงานขยันคู่นะครับลูกเต้นๆนะครับงานตัวนี้จะไม่คู่แบบตายหน้านะครับจะไม่แก่ห้าไม่แก่หกนะครับไม่แก่ต่ำไม่แก่สูงนะครับจะผัดกันออกทั้งสูงและต่ำนะครับจะคู่ทั้งสูงและต่ำนะครับแล้วก็ส่วนมากที่พบบ่อยๆก็คือคู่แล้วก็สิบเอ็ดด้วยนะครับจะพบบ่อยในชุดชุดนี้นะครับงานตัวนี้นะครับถ้าหากพื้นที่ใดเล่นลูกขาวนะครับสามารถสั่งตัวนี้ไปลองเล่นกันดูได้นะครับเสียงเต้นๆไพเราะนะครับหูเซียนฟังไม่ออกนะครับเต้นทุกหน้านะครับไม่ล้มนะครับ ไม่ล้มแล้วดังอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่นะครับเสียงจะเสียงเต้นๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเต้นทุกหน้านะครับไม่ว่าจะหน้าไหนนะครับแบบนี้เลยนะครับออกคู่แล้วก็เต้นเหมือนกันนะครับ นี่นะครับแบบนี้ประมาณนี้นะครับงานตัวนี้ถ้าหากสนใจรับไปลองใช้ลองเล่นนะครับเบอร์โทรช่าง ศูนย์ เก้า สี่ หกสองสาม หนึ่งแปดแปดสี่ นะครับ เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้เช่นกันนะครับ ทักมาสอบถาม ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ มีงานหลายหลากหลายหลายอย่างให้ท่านได้เลือกรับชม แล้วก็รับไปลองใช้งานกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขยันคู่ สิบเอ็ด ลูกเต้นนะครับ หน้าก็เต้นทุกหน้านะครับ ไม่มีแบบล้มตับตับไม่มีนะครับ งานตัวนี้จะเต้นทุกหน้าไม่ตายหน้านะครับ ถ้าหากสนใจนะครับ เบอร์โทรช่างและก็แอดไลน์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์เก้าสี่ หกสองสาม หนึ่งแปดแปดสี่ นะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ